สิ่งสำคัญนะคือเวลาเราเรียนแล้วเราต้องลงมือทำนะครับ ถ้าเราไม่ลงมือทำเราจะไม่เข้าใจนะแล้วเราก็จะแก้ปัญหาไม่ได้เพราะดูไปแล้วก็รู้เฉยๆแต่ว่าเราจะทำไม่เป็น แต่เวลาทำไม่ต้องกลัวว่ามันจะผิดพลาดอะไรทำไปเถอะแล้วก็ค่อยๆปรับค่อยๆแก้ พอเราทำผิดซ้ำๆเราจะไม่ผิดตรงนั้นซ้ำแล้วเพราะเรารู้แล้ว แล้วสิ่งหนึ่งที่เกิดจากข้อผิดพลาดที่ข้อดีที่เราได้อย่างมันก็คือ เรารู้ว่าเราต้องแก้ไขยังไง สิ่งที่เราจะต้องมีคืออย่าไปตื่นเต้นตระหนก อย่าไปใจเสียมากให้ตั้งสตินะ เพราะการทำงานกับการเจอปัญหาในการทำงานเป็นเรื่องเดียวกัน สิ่งหนึ่งของการทำงานก็คือการต้องรู้จักที่จะแก้ไขปัญหาให้ได้ นั่นเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องมีทักษะและทักษะในการแก้ปัญหาที่เก่ง ก็คือเราจะต้องเจอปัญหาบ่อย เราจะเจอปัญหาบ่อยในการทำงานได้ก็คือเราต้องทำงานบ่อยๆ พอเราทำงานบ่อยๆ มีประสบการณ์ในการเจอปัญหาในการแก้ปัญหา เราจะรู้แล้วว่าเราจะต้องทำอย่างไร